6 ลูกสาวดาราฉายแววเป็นนักเต้นเท้าไฟ สเต็ปไม่ธรรมดาส่อง6ลูกสาวดาราฉายแววเป็นนักเต้นเท้าไฟบอกเลยว่า skill การเต้นไม่เป็นสองรองใครกันเลยละค่ะบางคนขึ้นขนาดเรียนเต้นจริงจังมารับ cover dance มาให้ได้ชมกันบ่อยมากๆแต่งานนี้จะลูกสาวดาราคนไหนบ้างมารับชมกันเลยค่ะ 6 น้องแสนดี ยิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องแสนดีลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงพิธีกรสาวโอภักจิราที่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่รักการเต้นเอามากๆเพราะเราจะเห็นคุณแม่โอลงคลิปที่เต้นอกับลูกสาวออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆเลยทีเดียวแถมยังบอกอีกว่าน้องแสนดีนั้นรักการเต้นมากๆแถมสเต็ปก็เลิศสุดๆใครเห็นก็เป็นต้องชมว่าน้องแสนดีนั้นเป็นนักเต้นในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ 5 น้องนาดาสาวน้อยที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยไม่แพ้คุณแม่กบสุวนันท์เลยล่ะค่ะสำหรับน้องนาดาที่ก็ถือได้ว่าเป็นสาวน้อยรักการเต้นอีกหนึ่งคนอย่างที่เราเห็นคุณแม่คอยลงคลิปที่น้องนาดาเต้นให้ดูบ่อยๆบอกเลยว่าสเต็ปแดนไม่ธรรมดาเลยทีเดียวมีลูกเล่นและลายเต้นที่น่าสนใจไม่แพ้นักเต้นเก่งเลยล่ะค่ะงานนี้โตขึ้นจะได้เข้าวงการในฐานะนักเต้นเท้าไฟหรือไม่ก็ต้องรอดูกันได้เลย 4 น้องนิริน สาวน้อยมากความสามารถสุดๆสำหรับน้อยนิรินลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่หนิงปณิตาที่เราก็เธอโชว์ skill ความพูดเก่งเป็นพิธีกรตามรอยคุณแม่มาเลยทีเดียวแต่ไม่เพียงแค่นั้นเพราะน้องนิริน ยังไม่ความสามารถอีกหลากหลายรวมไปถึงเรื่องเต้นที่ก็ดูน้องนิรินจะชื่นชอบมาด้วยเช่นเดียวกันเพราะครั้งหนึ่งก็เคยออกมา cover เพลงลลิเซอร์ของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ได้ปังสุดๆเก็บทุกเม็ดจนแฟนๆต้องปรบมือให้รัวเลยล่ะค่ะ 3 น้องปีใหม่ ยกให้เป็นสาวน้อยนักเต้นอีกหนึ่งคนของวงการไปเลยค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยของคุณแม่แอฟทักษอรที่คอยถ่ายคลิปลูกสาวเต้นออกมาให้ได้ชมกันอยู่บ่อยๆแถมยังยืนยันด้วยว่าสเต็ปการเต้นของลูกสาวคนนี้เป็นเลิศมากๆแถมยังกล้าแสดงอกจัดเต็มออกฝีไม้ลายมือโชว์เต้นได้ทุกที่เก่งเทียบขั้นนักเต้นยอดเยี่ยมขนาดนี้เป็น Queen of Dancing Machine ได้ไม่ยากอย่างแน่นอน 2 น้องยี่หวาลูกสาวคนสวยของนักร้องสายฮาอย่างโจ๊กโซคูที่ยิ่งโตความสามารถก็ยิ่งชัดขึ้นตามรอยคุณพ่อเรื่อยๆเพราะเราก็มักจะได้เห็นน้องยี่หวาออกมา cover เพลงเพราะๆให้ฟังอยู่ตลอดแต่ไม่ใช่แค่เรื่องร้องที่ทำได้ดีเพราะน้องยี่หวายังมี skill การเต้นที่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันอย่างการ cover dance เพลงเกาหลีน้องก็ทำได้ดีอย่างมากเห็นแล้วก็อดภูมิใจแทนคุณพ่อโจ๊กไม่น้อยเลยทีเดียว 1 น้องมะลิที่สุดของการเป็นนักเต้นเท้าไตตัวแล้วจริงๆสำหรับน้องมะลิลูกสาวสุดที่รักของคุระแม่โบแวนด้าที่รักการเต้นมาตั้งแต่เด็กๆเพราะมีสาวลิซ่าเป็นไอดอลซึ่งคุณแม่โบก็สนับสนุนเต็มที่ด้วยการพาไปเรียนเต้นต้องน้องมะลิเก่งขึ้นเรื่อยๆได้ออกไปเต้นโชว์ในงานต่างๆแถมยังมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วยความสามารถครอบแบบนี้น้องมะลิมีโอกาสได้เป็นนักเต้นที่เก่งมากๆในอนาคตได้อย่างแน่นอน